ดื่มชานมอุ่นร่างกายหน่อย โอเคไหม คุยอะไรกับป้าซุนเหรอ
ถือว่าเมื่อวานสามีภรรยาคู่นั้น หนาวจนทนไม่ไหว ทะเลาะกันยกใหญ่ เช้านี้แม้แต่พระอาทิตย์ขึ้นก็ไม่ดู ไปที่เขตเมืองเลย
หนาวจริงๆนั่นแหละ ยิ่งนอนก็ยิ่งหนาว นี่ฉันก็หนาวจนตื่น ถึงได้เห็นว่านาย
想和你看日出定格瞬间，
รู้ไหมว่านี่เรียกว่าอะไร
闭上眼，
อะไรเหรอ
偷偷许下了心愿。
เฉินเสี่ยว
你背影沿着长路的遥远，变成我荒芜梦境的真切。心动时，少年温柔的眉眼，肆意张扬的再靠近一点。你是我
นี่นายคิดไหมว่าพวกเราดวงสมพงษ์กัน
青春羡慕的留言，
ดูจากไหนเหรอ
นายดูสิ
你是我渺小星球的
ชื่อตัวสุดท้ายของนายคือเฉิน ของฉันคือเสี่ยว เฉินเสี่ยว แสงอาทิตย์ในตอนเช้า
我甘愿为你牵动所有思念，所有的
เหมาะสมกันเนอะ
梦都为你赴约，因为是你，无所不能的你，你是我穿过时间只为重逢的唯一，因为是你，梦的尽头都是你，也许我这一生
ดื่มชานมหน่อยนะ
与你
ขอบคุณค่ะ ให้สามีภรรยาคู่นั้นกลับไป
相遇。
พวกเธอก็เป็นแขก วี ไอ พี จริงๆแล้ว
的渴
<laughs> คุยกันไปนะค่ะ
我只想把你抱紧。
มา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มากินเถอะ ไม่ต้องเกรงใจนะ
กินนานสิ ขอบคุณค่ะ คนที่นี่อบอุ่นเป็นมิตรจริงๆ ครั้งที่แล้วมากับชัยหยายา ระหว่างทางได้เจอกับครอบครัวที่ไม่ได้รู้จักกันเลย พวกเราแค่อยากถามทาง เขาก็ยัดชานมให้ชามหนึ่ง แถมด้วยเนื้อวัวแห้งอีกเพียบ ทำเอาเราสองคนงงไปเลยล่ะ
เปลี่ยนช่องดูข่าวเถอะ
覆盖，把每一个民生的难点问题解决在实处。
我们从确诊到结束治疗，总共住院了有十一次，然后自己花费了有十几万。
รับโทรศัพท์หน่อยนะครับ ฉันไปรับโทรศัพท์นะ
现在我们自费下来就不到两万块钱，一万多。
党的十八大以来，我国大病救助。